สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันกับผมนะครับขุนช้างนะครับวันนี้เรามาอยู่กันกับการชมพระเครื่องนะครับวันนี้ผมให้มาดูพระนะครับ เป็นพระเครื่อง หลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ที่ พี่ๆทุกท่านเห็นนี่คือหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นพระพิจิตรนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับผมจำไม่ค่อยได้นะครับ นี่นะครับเป็นเม็ดยานะครับเป็นเม็ดยาอ่าเป็นเม็ดยา ของรุ่นพระพิจิตรนะครับเม็ดยาหลวงพ่อเงินนะครับเม็ดเล็กๆอย่างนี้นะครับ เม็ดเล็กๆอย่างนี้อ่านี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับแต่มันอยู่ในเลี่ยมครับอันนี้อยู่ในเลี่ยมครับ อ่าพี่ๆก็คงอาจจะไม่เห็นรายละเอียดมาก มากมากนักนะครับเพราะอยู่ในเลี่ยมนะครับแต่เอามาให้ชมเฉยๆครับมาให้ชมว่า รุ่นนี้เป็นหลวงพ่อเงินพระพิจิตรนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะเม็ดเล็กๆนะครับประมาณเหรียญบาทประมาณนี้นะครับ มีเหรียญบาทนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นข้างหน้านี่ก็จะเป็นข้างหน้าเป็นรูปหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อเงินนะครับเป็นหน้าหลวงพ่อเงินอย่างนี้นะครับ ข้างหลังนี่จะเป็นพระพิจิตรครับอันนี้เขาเรียกพระพิจิตรนะครับ ข้างหลังเป็นพระพิจิตรนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เหรียญนี้ต้องมีความคมชัดนะครับ เขาเล่นเป็นหลวงปู่หมุนนะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับรุ่นนี้นะครับ เป็นหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับร่วมเป็นปลุกเสกนะครับ องค์นี้ครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ประมาณนี้ครับแต่รายละเอียดนี่คงให้ดูมากไม่ได้เพราะมันอยู่ในเลี่ยมนะครับ ประมาณนี้มันอยู่ในเลี่ยมก็เลยให้ องค์พระอยู่ในเลี่ยมนะครับเลยดูรายละเอียดไม่มากนักนะครับ แสงก็ไม่ค่อยมีนะครับดูคร่าวๆนะครับอย่างนี้นะครับเผื่อพี่ๆเห็นตามบ้าน นะครับ ตามบ้านตามหิ้งพระนะครับอย่างนี้เรียกว่าหลวงพ่อเงินพระพิจิตรนะครับองค์เล็กๆนะครับไซส์กำลังน่ารักนะครับ เด็กๆผู้หญิงห้อยนะครับประมาณนี้นะครับ ไซส์กำลังน่ารักนี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณพันต้นๆนะครับพันต้นๆอยู่ที่สภาพนะครับพันต้นๆนะครับอ่าแล้วก็จะมีโค้ดมีแบบมีโค้ดและไม่มีโค้ดนะครับ ประมาณนี้นะครับให้พี่ๆดูเป็นว่ารุ่นนี้เป็นพระพิจิตรนะครับ หลวงพ่อเงินพระพิจิตรเม็ดยาพระพิจิตรนะครับประมาณนี้ครับ นี่ก็เลี่ยมทองนะครับ ให้ดูเป็น ความรู้ครับว่าเป็นองค์ลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ข้างหน้า เสียดายครับที่เลี่ยมกรอบแล้วครับเลยให้ดูรายละเอียดมากไม่ได้ไม่ค่อยได้นะครับดูข้างหน้าและข้างหลังพอนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับนี่พระพิจิตรครับพระพิจิตร โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะมีพระองค์ไหนมาให้ชมอีกก็ ติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณครับ